เป็นเรื่องที่แปลกแต่จริง แต่ก็สร้างความไม่ปลอดภัยสำหรับอาคารนะคะ เมื่ออาคารห้างสรรพสินค้าเก่าแก่แห่งหนึ่งนะคะ New World ที่ย่านบางลำพู ด้วยความที่เป็นห้างที่เก่าแก่นะคะ มีบ่อน้ำขนาดใหญ่ และผู้คนก็กังวลเกรงว่าจะเกิดยุงลายนำปลาไปปล่อยนะคะ เกรงเพื่อที่หวังว่าจะให้ช่วยกำจัดยุงลาย ปรากฏว่ากลายเป็นบ่อน้ำที่มีปลาอยู่ แต่ขณะนี้ผ่านไปหลายปีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับด้านโยธาธิการได้เข้าไปตรวจสอบโครงสร้างอาคาร ระบุว่ามีความน่าเป็นห่วงอย่างมากนะคะ สั่งให้ปิดพื้นที่ทันทีค่ะ
ใช่ไหม คนเขาก็มาด่าเราว่าทำไมปล่อยให้น้ำคือคำพูดคำเดียวก็ไม่เจตนาที่เราเอาปลามาคนละกินข้าวโตขึ้นมา
ชั้นหนึ่งของอาคารห้างสรรพสินค้านิวเวิลด์ย่านบางลำพูซึ่งทิ้งร้างมานานหลายปีกลายเป็นที่อยู่ของปลานานาชนิดเช่นปลาคาร์ฟปลานิล
เขาไม่จำนวนนะแต่ว่ามีว่ามีเยอะกว่านี้
มีประชาชนสนใจเข้าไปให้อาหารปลาอย่างต่อเนื่อง
ยกเมฆไงเขาไม่ก็รู้ว่า
สภาพคล้ายบ่อปลากลางห้างเกิดขึ้นหลังจากหลังคาของอาคารห้างชำรุดเมื่อฝนตกจึงมีน้ำขังทำให้เกิดลูกน้ำยุงลายชาวบ้านใกล้เคียงอย่างอดีตพนักงานห้างตึกนี้และปัจจุบันขายของอยู่บริเวณนี้จึงนำปลามาปล่อยเพื่อกำจัดลูกน้ำ
น้ำเนี่ยไปยาวถึงอาคารด้านนอก
ต่อมาปลาจึงแพร่พันธุ์หลายชนิดและมีจำนวนมากขึ้น
พอเยอะขึ้นทุกวันเนี่ยไม่ใช่ว่าเราชอบนะครับ มันก็เดือดร้อนเราเพราะเราเห็นปลาแล้วก็เราก็สงสารปลาก็ต้องกินอาหารคนเราก็ต้องกินอาหารใช่ไหมฮะ ทีนี้ว่าพอพอปลามันเยอะขึ้นเยอะขึ้นขึ้น มันก็ต้องใช้อาหารมากขึ้น คนที่เขามาดูเขาเห็นเออตรงนี้มีปลานะเขาก็ซื้ออาหารมาให้มันกิน เราก็เออเห็นว่าคนเขา บางทีหาซื้ออาหารไม่ได้ เราก็เลยซื้อมาขาย
ช่วงสายวันนี้ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพระนครจึงลงพื้นที่ตรวจสอบเพราะมีหลายฝ่ายแสดงความกังวลเรื่องความปลอดภัยของโครงสร้างอาคารเมื่อมีน้ำขัง
คุณก็แบบว่า น้ำไม่แห้ง
รวมถึงเรื่องสุขอนามัยเพราะมีลูกน้ำยุงลายจำนวนมาก
ตรงนี้น้ำแห้งเสร็จฝนตกลงมาน้ำขัง มันจะมีปัญหา
เบื้องต้นได้ข้อสรุปให้ปิดพื้นที่นี้ทันทีและจะตั้งคณะกรรมการร่วมกับสำนักการโยธากทมเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียด
ทางเขตก็จะตั้งคณะกรรมการนะครับ เข้ามาตรวจ ดูแลเรื่อง โครงสร้าง นะฮะ เพราะว่าโครงสร้างเนี่ยทุบเสร็จตั้งแต่ปีห้าสอง นะครับวันนี้ห้าปีแล้วนะว่าโครงสร้างปัจจุบันเนี่ย ยังแข็งแรงที่จะไม่เป็นอันตรายหรือไม่อย่างไรอันนี้ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ก็มีมีหลายหลาย
ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพระนครยังระบุเพิ่มเติมด้วยว่าพื้นที่นี้อาจเป็นอันตรายในแง่อุบัติเหตุหากเด็กพลัดตกน้ำ
บอกไม่ได้เพราะปลามันก็อยู่ที่มีน้ำมันก็มี มันทะลักออกมามันก็ทิ้งตัวลงมาแล้ว
หลังจากนี้จะประสานไปยังเจ้าของที่หากไม่ต้องการจะเลี้ยงปลาต้องดำเนินการสูบน้ำออกและย้ายปลาออกจากพื้นที่
เขาอยากจะให้อาหาร น้ำมันไม่มีหลังคาก็เห็นอยู่
พร้อมกับปรับปรุงหลังคาไม่ให้รั่วซึมและมีน้ำท่วมขัง
มันลงมาจาก
ห้างสรรพสินค้านิวเวิลด์เป็นห้างเก่าแก่มีอายุกว่า สามสิบ ปีเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบหก บริษัทแก้วฟ้าช้อปปิ้งอาร์เคดจำกัด ขออนุญาตก่อสร้างห้างนิวเวิลด์เป็นอาคารพาณิชย์ สี่ ชั้น สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บริษัทแก้วฟ้าขออนุญาตดัดแปลงอาคารจาก สี่ ชั้นเป็น เจ็ด ชั้น สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขออนุญาตดัดแปลงจาก สี่ ชั้นเป็น สิบเอ็ด ชั้น แต่ไม่ผ่านการพิจารณา บริษัทฝ่าฝืนและเปิดใช้อาคารมาตลอด กลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สำนักงานเขตพระนครออกคำสั่งให้บริษัทแก้วฟ้ารื้อถอนอาคารส่วนชั้น ห้าถึงสิบเอ็ด แต่บริษัทยื่นอุทธรณ์ต่อศาลแพ่งและฟ้องกลับผู้ว่ากทม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ศาลฎีกาพิพากษาชี้ขาดให้บริษัทรื้อถอนอาคารส่วนที่ดัดแปลง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นายพิจิตรรัตนกุลผู้ว่ากทมขณะนั้นนำกำลังเจ้าหน้าที่รื้อถอนโครงสร้างห้าง โดยรื้อฝ้าเพดานผนังอาคารและพื้นที่อาคารตั้งแต่ชั้นที่ ห้าถึงสิบเอ็ด ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บริษัทแก้วฟ้ามีหนังสือถึงสำนักงานเขตพระนครออกคำสั่งระงับการรื้อถอนและยื่นฟ้องกลับต่อศาลแพ่งเพื่อขอรื้อถอนเอง เพราะเห็นว่าบริษัทแก้วฟ้ารื้อถอนไม่มีมาตรฐาน สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บริษัทรับเหมาซึ่งได้รับว่าจ้างจากบริษัทแก้วฟ้าเริ่มลงมือรื้อถอนโครงสร้างอาคารห้างนิวเวิลด์ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พื้นอาคารนิวเวิลด์ตั้งแต่ชั้น แปด ถล่มลงมาถึงชั้น หนึ่ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบ คน หลังเหตุอาคารถล่ม ห้างแห่งนี้จึงปิดบริการและทิ้งร้างมานานหลายปี จนกระทั่งเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีข่าวว่าชั้นล่างสุดของอาคารกลายเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ มีผู้นำลูกปลามาปล่อยเพื่อให้กินลูกน้ำกำจัดยุง กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนมาให้อาหารปลา และกลับมาเป็นข่าวนี้อีกครั้งช่วงหลายวันที่ผ่านมา